สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien Isolation นะครับผม วู้ฮู้นะฮะ ใน part ที่สิบ สิบสาม นะครับผม เย้เอ่อ ผมถ่ายต่อจากเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าพรุ่งเนี้ยผมต้องทำการไปทำธุระ อาจจะกลับมาถ่ายคลิปไม่ทัน ผมก็เลยต้องถ่ายต่อ เป็นการฝืนตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากครับ ในการเล่นเกมนี้ สอง part รวดนะฮะ คือเกือบชั่วโมงกว่านะผม <laughs> หวังว่า part นี้จะไม่เจอกับอะไรที่แม่งน่ากลัวขนลุก โอ้โห บักห่ำเอ้ย ไอ้เหี้ย นั่นมันอะไรวะน่ะขอขออภัยในคำหยาบเลย <laughs> อะไรอ่ะ ศูนย์ศูนย์แปดบีมันเป็นเครื่องจักรแล้วก็มีคนอยู่ข้างในข้างบนนะฮะ เตรียมปืนแม่งเลยฮะ เฮ้ย เสียงปืนมันดังแล้วอ่ะ ดังเปรี้ยงเลยฮะ อันนี้กดไม่ได้ครับ อุ้ยเชี่ย อุ้ย อุ้ย เอ้า เวน เวน <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลย วิ่งเลยครับ จูดเลยฮะ เมื่อกี้เป็นพวกผู้รอดชีวิตนะฮะ โอเค ตอนนี้ อุ๊ย เดี๋ยว อุ้ย เวนละ Battlefield แล้วกูงานนี้ S S เรียบร้อยครับ ต้องรีบวิ่งแล้วอ่ะ เพราะว่าพี่เอมันน่าจะมาแถวนี้นะฮะ ชัวร์ครับ ห้องนี้เปิดไม่ได้ ผมได้ยินเสียงคน เจอห้อง save ครับ อุ้ยเชื่อเสียงมันเล้ามาก เอา save ก่อน save ก่อนนะฮะเอากำหนดการที่ผมพูดไปก็พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรจาก part ที่แล้ว แล้วผมไม่ได้ทำใน part นี้นะฮะ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเล่นต่อกันจริงๆนะ ก็ตามนั้นแหละ ตามระเบียบ เกมผมไม่กลัวอะไรละ ตอนนี้กูไม่ตาย อะไรเรา คุยกันดีๆไม่ได้ ต้องคุยด้วยลูกกระสุน อ้าวมันตายแล้วเหรอ หูกะโหลกอ่ะ เพื่อน ทำไมเธอกะโหลกเนี่ย ขอคาบของกันเลยฮะ เดี๋ยวคิดก่อนเลย อ่า เยอะๆครับ เยอะๆ แล้วก็ smoke ครับผม ทำได้แล้ว ทำ smoke อย่างรวดเร็วฮะ อี เอ็ม พี smoke อีกแล้วครับ smoke เอ้ย ไม่ใช่ smoke เอ่อ molotov นะผม molotov ทำได้ ทำแล้วก็ทำฮะ <laughs> สบายใจกูละ นี่ครับ อู้เย่ทำไม molotov มันโหดร้ายอย่างงี้วะ มันดูแบบล้ำยุคสัตว์อะ อุ้ยเชี่ยตกใจ ประคำนี่ อ่า โอเค ให้ไป อันนี้มีห้อง save เราต้องไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวตามทางไปเรื่อยๆกัน ตอนนี้ก็เก็บของที่อยู่บนโต๊ะให้หมดก่อน นะฮะ อุ้ย หำตกใจ มีลิฟต์ โอเค ตรงนู้นไม่มีอะไรนะครับ เราสมควรจะเดินไปทางนู้นนะฮะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง นะ เนี่ย part ก่อนๆก็พูดเงี้ยแล้วมันก็มาไง ต้องพูดว่า โอ้ย เดี๋ยวมันก็มาไอ้สัตว์ประมาณนี้มันน่าจะไม่มานะฮะ เอาเรามาดูมาค้นของในนี้ก่อน เยสมีนิตยสารได้บักหำ เจ๋ง ไม่มีของหำเลยเลย โอเค เป็นพลังงานขนาดย่อม นี่เราแฮกไม่ได้นะฮะ อ่า เราเจอลิฟต์แล้ว โอ้ สบายใจมาก ปึ๊บ โห ง่ายๆฮะกะโหลกพวกเนี้ยบอกให้ เออ ตอนนี้ก็ ไปไหนอะ ไปไหนต่อเมื่อกี้ object ขึ้นปุ๊บแม่งดับเลยฮะ ไปสถานีที่เพื่อนเราอยู่ยัง เพื่อนมันจะตายเอาเนี่ยเราอยู่มานานแล้วนะ น่าจะใช่ครับ อันนี้แหละ เอ่อ ผมต้องขอใช้เจ้านี่ก่อน เมื่อกี้เหมือนโดนยิงไปจึกหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้ปลดล็อกได้ก็เอานะครับ ยึบ กด S คลิก คลิกขวาแล้วกด S นะครับผม อุ้ย โอเคครับ กลับมาที่เดิมจริง แต่อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs> หมายถึงสมองผมเนี่ย อาจจะ เออ อาจจะที่เดิม เอ้า เวน มันก็น่าจะได้นี่ เนี่ย ข้างในนู้นมันมีของอ่ะ อยากไปเอาของอ่ะ หำนี่ ข้างล่างมีอะไรไหมครับ ข้างล่างน่าจะแฮกได้อยู่ โอเค แฮกได้ฮะ โอเค แฮกได้ก็โอเคแล้ว อ่า โอ้โห อะไรเนี่ย เยอะแยะมากมาย ก่ายกลองเหลือเกิน ไหนวะ อ่า เนี่ย ชำนาญช่ำชองเป็นอย่างดีนะฮะ เรื่องแฮกเอาไว้ใจผมนะฮะ รัฐบาลโลก ผมก็แฮกมาแล้วนะฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่า ห้องนู้นเราไม่ไป เราไปห้องนู้นก่อนนะครับ เหมือนมันปลดล็อกไปเรื่อยๆ นี่มันลิฟต์ปะ อ้าว ไอ้หำนี่มันลิฟต์นี่หว่า แล้วลิฟต์ไปไหนอะ นั่นสิครับ แต่ว่าเรากลับมาสถานีนี้แหละถูกแล้วนะฮะ ผมจำฉากพวกนี้ได้อยู่ มันจะเจออะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ เสียงมันทึบๆยังไงไม่รู้ว่ะ มันเหมือนเป็นลางอะครับ ลางบอกเหตุอะ ว่าเตรียมตัวนะลูก ลูกโดนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยลงไปมี cutscene ผมต้อง
I sent you a clear directive not to land on station.
ไอ
I told you we didn't hear your message.
โอ้เพื่อนกูตาย
We understood you would be.
โอ้ชิ
Hey!
Identify yourself.
Ripley, from the Torrens.
อ่ะ
Relax, kid.
อย่าตายนะ อุ้ยเยี่ยมยังไม่ตายครับโอเคโอเค
What the hell is going on here, Marshal?
นี่น่าจะเป็นพวก ตำรวจหรือเปล่า
Where's the security forces?
You're looking at them.
ใช่ครับตำรวจของสถานีนี้
I've seen the creature. What is it?
I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain of the Anesidora.
The ship that found the flight recorder.
Is there anywhere safe left on this station?
เอ่อ งง
That creature's running around and the Seegson synthetics are less than friendly.
อ่าอ่าฮะ
Goddamn androids.
Ripley? Taylor needs attention.
อ้าว
Medical's a no-go.
no go
We can't take her there.
We have a basic life support unit back at H Q.
Then let's go.
อ้าวให้กูไปไหนกัน
We need the transit to get to H Q, but it's down. Transit control is upstairs.
อ่าฮะ
Samuels says you're an engineer.
ชิบหายแล้ว
Go make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
<laughs> ทำไมทำไมให้ หนูไปทำอ่ะ
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits.
ไอ้
You protect them while I'm gone. Understood?
จากที่
Ricardo, get a lock on her radio so we can stay in touch.
ให้มันคุยก่อนนะ อ่าผมยังแปลอะไรไม่ได้มากนะแต่ว่ามันให้เราไปเอาอะไรบางอย่างครับไปซ่อมด้วยซ้ำ
Are you all right, Ripley?
ไม่อะ
Peachy.
ไม่ไม่ไม่อื ม
We really should hurry.
ไม่
Taylor.
<laughs> ทำไมต้อง เป็นกูด้วยวะ
Don't worry, Samuels. We'll get her out of here.
ได้ได้กูไปก็ได้มันให้เราไปโอ้โคตรไกลฝั่งนู้นเหรอ save ก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับมันได้ไปฝั่งนู้นนะฮะซึ่งเดี๋ยวก่อนนะโอเคไปทางนี้ถูกแล้วมันเหมือนให้เราไปซ่อมหรือไปเอาอะไรบางอย่างมาผมว่าน่าจะซ่อมเพราะว่ามันพูดว่าเราเป็นช่างซ่อมนะครับผมซึ่งซ่อมไม่ซ่อมก็ไม่ได้ด้วยนะมันเหมือนมันต้องใช้อ่ะมันต้องทำอะไรไม่รู้อ่ะผมก็งงอ่ะคือแบบแปลก็ไม่ค่อยจะออกด้วยนะแต่ว่าพอจับใจความได้พอสมควรนะฮะผมยิ่งอากาศอังกฤษอยู่เป็นแล้วก็อังกฤษกากโอ้โหมืดตื้อโอ้โหเหี้ยกระดังสยองขวัญนะเฮ้ยมืดตื้อเลยอะไฟฉายเราก็ไม่ใช่จะดีนะโอเคตรงนี้มีของไหมมีขวานนะฮะไอ้ชื่อขวานมันน่ารักกันวะมันมันเป็นค้อนกับขวานอยู่อันเดียวกันนะฮะเจ๋งประตูนี้บอกว่าห้ามเข้าได้แล้วก็แงะแม่งเบยกดปึ๊บอ่าแล้วก็ A ครับผมลึบเร็วๆจะไปเล่น Overwatch Overwatch แล้วนะฮะ Overwatch อ่าโอเคหวังว่าจะไม่มีอะไรปึ๊บนี่มันลิฟต์ปะไม่มีใครตอบเลยเหรอเอานี่กูกูคุยกับใคร <laughs> เออลิฟต์ครับผมว่าลิฟต์ชัวร์บ้าไปอ่าอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรเนาะจึ๊บอ่ามันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งตอนนี้ก็รอลิฟต์ลงมาเรื่อยๆนะฮะแล้วมันจะเปิดทางไหนวะโอเคครับอุ้ย มันมีอะไรไม่รู้อยู่หลังประตูบานนั้นนะครับ ได้บูปินบ้าอะไรกันวะเนี่ย ปินอะไร เอ่อบูปินอะไรวะ ระเบิดเสียงเราต้องใช้ใช่ ระเบิดเสียงเราน่าจะใช้เยอะอยู่อะ ถ้าถ้าผมใช้นะถ้าผมไม่ใช้ก็ไม่ใช้ฮะ อันนี้เราสามารถทะลุท่อเพื่อไปทำการเปิดท่อได้นะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค นี่ไงจริงด้วยโหเอ้ยเวน ไม่ซ่อมก็ถ้ากดอะไรบางอย่างนี่แหละ นี่ไง พอเอาของก่อนนะหาของก่อนตรงนี้ ไม่รู้ว่าไอ้หลังประตูนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่เอเลี่ยนเพราะว่าเอเลี่ยนมันไม่มันคงไม่บ้าบอทุบ ประตูอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันน่าจะไปหาทางอื่นเอาถ้าเป็นเอเลี่ยนอะนะ Xenomorph อะ ชิบหายละ
Someone shut everything off.
เอาเวน
Hello? I know someone's in here.
อุ้ย ไม่กูไม่เชื่อ เออเออ ผมจะไม่เชื่อใครทั้งนั้นครับ มันบอกว่า
Calm down in there, you android fuck!
ชิบหาย มัน
God, I feel like shit.
มันนึกว่าเราเป็น Android ด้วยซ้ำ เย้ เฮ้ยมันไอ้เชี่ยถือปืนแบบนี้จะรอดเหรอ
I went to a lot of trouble to secure this place.
Should never left the others.
เฮ้ย เอาละฮะมันเหมือนแบบ มันสงสัยเราอยู่ถ้าเกิดเราทำการยิงไปอ่ะพี่เอมาแน่นอนฮะ หรือว่ามันจะโดนพี่เอแดกก่อนวะ ผมได้ยินเสียง Android ด้วยด้านซ้ายมือ หรือว่าเราจะลองไปคุยกับเขาดู น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเราต้องยังไงเราต้องมาทางนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ มาประตูนี้ก็เปิดแล้วใช่ไหม แล้วก็สามารถไปได้แล้วตรงนี้คืออะไรไม่รู้ ครับ ผม
Man, I feel like death.
เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูเข้าไปคุยกับเขาดูนะ มันมันจะโอเคป่าวะทุกคนช่วยคิดหน่อยดิ นะฮะส่งส่งมาทางกระแสจิตของผมนะฮะ ถึงมันจะไม่ทันแล้วก็ตาม
What am I doing here?
เปิดเลยไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ทุบหลังก่อน ทุบหลังครับ
Going to space this?
เออเออ โอ้ทุบก่อนเลยเขาเรียกเปิดก่อนได้เปรียบไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยแม่งอะไรสัก เล่นแม่งก่อนแล้วดีที่สุด อ่าประตูนู้นเปิดแล้วประตูตรงนี้คืออะไรไม่รู้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องไปทางนี้อยู่ดีแล้วก็เหมือนพี่เอจะมาแล้วด้วยนะ อันนั้นคืออะไร ผมขอไปดูก่อนนะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะอ๋อปิดสัญญาณเว้ย เจ๋งเจ๋ง ปิดสัญญาณหรืออะไร เดี๋ยวมันก็ยังอยู่ตรงนู้นเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็น Android ครับผมว่าชัวร์ Android แน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดไม่ได้เปิดไม่เปิดด้วยไม่เปิดให้ด้วย งก หนังเหนียว อ่าเรามาหาปริศนาตรงนี้กันดีกว่าว่ามันให้เราทำอะไรกันแน่กูงงผมงงจริงๆเลยนี่นายเจอแล้ว เจออะไรเขียวๆไปก่อน ตาย <laughs> โดนทุบไปหนึ่งดอกครับ จุดๆโอเคแล้วมันเข้ามาจากประตูไหนวะเนี่ย โอเคครับผมเอ่อ อุ้ยเช็ดแค่ มันให้เรากดก่อน Android ครับตาแดงแจ๋เลย เราเราต้องกดตรงนู้นอะ ไปไหนแล้วอะ
This is a Seegson assisted installation.
อุ้ยเชี่ย โอเคฮะ ไปทางนู้นแล้ว มันยังสงสัยอยู่ มันยังงงว่าใครเปิดเครื่องกูวะ บ้าเอ้ยอะไรเงี้ย ต้องรอมันไปก่อน ซึ่งแม่งเดินเร็วมากตรงนี้ ถ้ามันล่องไปข้างบนได้ก็โอเคครับ แต่ถ้าเรายิงเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่ตายอยู่ดี
Pursuit of affordable quality.
เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นละ ไปดิไปเลย ไปเดินตรงไปเลยไป ไอ้เชี่ยเดินมาทางนี้ทำไมอะ เราต้องกดไอ้นั่นอะเหลืออีกปุ่มเดียวฮะ ยังอยู่ครับยังอยู่
We don't forget the little details when seeing the big picture.
อุ้ยเย้ ย
Curious.
ไม่ต้องแล้วมา ซีเรียสซีเรียสอะไรก็ว่าไป โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่กดได้ครับ เยี่ยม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  ตอนนี้ให้กลับไปที่สถานีเก่านะครับ ซึ่งผมวิ่งแล้ว โอเคกลับไปสถานีเก่า จริงไหมกลับไหมเออกลับจริงด้วยไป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  เชี่ยแม่งพัง ไอเวนเอ้ย
What are you doing here?
วอดไม่ไม่ไม่วอดวอดอะไรทั้งนั้นอะไปละกูไปละบ๊ายบายเพื่อน โอ้โหมึงทำอะไรเนี่ย
You're starting to test my patience.
ทุบทุบทุบหนึ่งดอกครับ สตันไหม โอเค ชั่วคราวครับได้ชั่วคราว เราต้องล่อไปทางนู้นแล้วผมจะสตันมันเห็นนะ
And I are going to have a talk.
อ่าโอเคผมรู้แล้ว เราต้องมาล่อมันมาไกลๆทุยไกลๆนะครับ เพื่อทำการสตันมัน เมื่อกี้มันเห็นผมเพราะว่า ผมกากเองอะ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยเชี่ยทำไมไม่ได้วะ โอ้โห
Let me help you.
เฮ้ย เฮ้ยไม่ ได้แดกหรอกอือหือไปละ เราต้อง reload กระสุนมาเนี่ยฮะ โอ้ยต้องเปลี่ยนฐานด้วย กูนึกว่า lightsaber ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Don't run.
movement อะ movement ปุ๊บไอ้เชี่ยโถ
You're becoming hysterical.
อย่าอย่าอย่าทำรี่อย่าทำรี่ อื
Now, now.
ม not now not now มาเลยมาเลยต้องเปลี่ยนฐานด้วยนะ ทำไมไม่ชาร์จพลังงานมาให้เรียบร้อยฮะ เอ
Let time.
อไปละกู <laughs> ไปรวดเลยฮะยาวๆครับผม โอเค เราถ้ามีช่องแอร์ก็โอเคนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะเด็ อะไรนี่มีอะไรบ้างอะ มันมันมันใช่เวลาที่เราต้องมากดตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ อาจจะมีข้อความอะไรบางอย่างยังไม่มีอะไรเลยอะ มันมาแล้วครับ save ไปด้วยนะฮะ มันจะมาปะ โอเคครับ save ได้ save ได้ อ่ะ มันมาแล้วครับเอ้ยอะไรอะ แจมว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ที่แจม โอเคโอเค นี้เรามี เราต้องกลับไปที่เก่าซึ่งถ้าเรากลับไม่ได้อ่ะ อืม ลิฟต์ไม่สามารถซ่อมได้เอ้ยเราซ่อมได้เนาะเพราะว่าเรามีที่ซ่อมแล้ว อาอาจจะเป็นที่เป็นมันมันเป็นเหมือนที่เชื่อม หรืออะไรบางอย่างนะฮะ ปิดเถอะครับ โอเค มาปะ มันเดินมาครับ เดินมาครับผม โอเคมันเดินมาฮะ ผมว่า อี เอ็ม พี ได้ใช้แล้ววันนี้ ของจริงครับ เราต้องทำการ ตุยตูดมันนะฮะมันเดินไปนู่นแล้วครับ โอเคครับเดินไปนู่นแล้วฮะ ค่อยๆเดินย่องมาทางนี้ฮะ อ่าโอ้ยเนียนศาสตร์ เอามันซ่อมไม่ได้เหรอ แล้วให้เราไปทางไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้อ๋อโอเครู้ละ นี่น่าจะทำได้ครับตรงนี้ อ่าจริงด้วยครับ เร็ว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 ดิริบลี่ ริบลี่ทำอะไรอะ ทำอะไรต่ออะ ขยับเมาส์ไปมา เพื่อทำอะไร อ๋อ ทำงี้ครับลงมาเรื่อยๆอาจจะโดนไอหุ่นนั่นน่ะมันรอบตุ๋ยอยู่ผมได้ยินเสียงมาใกล้ๆมากเลยอะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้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  อ่าถ้าไม่เจออะไรก็ดีถ้าไม่เจออะไรก็ดีเร็ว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 มันอยู่ข้างหลังแล้วมันอยู่ข้างหลังแล้ว รีเร็ว อ่าโอเค เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> อย่า ไปละกูไปละไปละไอหุ่นงั่งเอ้ย โอ้ยอย่างน้อยมันก็โง่นะฮะ <laughs> แล้วตายแน่
Ripley, this is Waits. The transit's here and we're waiting on you.
อยู่
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
โอเค มันกำลังกลับไปครับ
We can wait.
Taylor can't. I can catch the next car.
Your call.
อ่า ตอนนี้รีรีบบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะกลับไปหา เราได้ไอ้นั่นไปแล้ว ได้ของแล้วครับ โอ้ยที่ save พอดีเลยเว้ย โอ้
Sinclair, we need supplies.
เป็นไง เจอที่ save แล้ว
Take what you can from whoever you want.
แบบ สุดยอดฟิ นสัตว์
I found an area in habitation where we can seal ourselves in and wait for rescue.
จ้าที่ save ปะเอ้า ไม่ใช่เหรอ ไอ้ชื่อมันไม่ใช่ ที่ save
I've got guys welding vents shut and shutting off elevators, plans to make it watertight.
ทำไม วะ เพื่ออะไร
There's no room for more people in the sanctuary,
ทำไม บ่นอะไรเนี่ยพวกเอง
but we can make space for their food, meds, water, and guns.
โอเค
If we're gonna get everyone through this alive,
เอ่อ มี เครื่องปรับอากาศซึ่งเราไม่รู้
there's no room for pity.
อันนี้เป็นเออสถานีเราเก่าเราใช่ไหมใช่ เราใช้เครื่องปรับอากาศไหมใช่เราใช้เครื่องปรับปรับอากาศอยู่ ประตูตรงนี้ เอ่ออันนี้เป็น อะไรอะ ไม่รู้อะเอาประตูก่อนแล้วกันนะ โอเคมีแค่สองมีแค่สองสามอันนี้ ที่เราต้องการนะนะ ถ้าอันนี้เราเรียกมาปุ๊บอะไรชิบหายแน่ๆอ่ะ ได้เลย แล้วก็จื๊บแต่ละใกล้ละก็เจอจุด save ละเดี๋ยวจะเจอ ไอ้นั่นต่อไปละ อ่าเยี่ยม ตรงไหนที่ที่ผมเปิดไว้ตรงไหนวะประตูตรงนู้ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดเอาไว้เมื่อกี้ เฮ้ยห้องห้องเมื่อกี้มันมีอะไรวะ อ๋อนี่ไงการ์ดไอเป็น อาชีพเบนหรือเปล่า ถ้าใช่ก็โอเคฮะ เอ่อตรง ด้านขวาใช่ไหม ไปด้านขวาครับด้านนี้ไม่มีอะไร โอเคผมจะวิ่งไปเลย
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
เอาหายไปไหนอะ โอ save ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้เจอจุด save แล้ว จุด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 ทุยเจอจุด save แล้วฮะ โอเค ผมว่าจบเพียงแค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่ามันถึงถึงเวลาอันควรที่ผมต้องเลิกแล้วนะครับ เพราะผมกลัวมากเลยนะครับผม <laughs> นะ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ เย้.